ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาแจ้งเตือนภัยนะครับ นะฮะ คือ มี เอฟ ซี นะครับโทรมาบอกผมนะครับว่า มีคนแคป มีคนก๊อปนะครับก๊อปอ่า ก๊อปคลิปผมใน TikTok นะครับไปลงขายนะครับผม พอดี เอฟ ซี เขา รู้จักผมนะครับพอดีเขาติดตามผมทางช่อง YouTube ช่องทางเพจนะครับ นะฮะ ก็เลยโทรมาถามนะครับ ว่าใช่รถพี่ไหมครับเพราะว่าเขาเห็น รูปนะครับเห็นรูปผม รูปหน้าผมใน ช่องนะครับเขาก็เลยมาบอกโทรมาบอกนะครับว่า มีคนนะฮะไป นะฮะก๊อปคลิปนะครับคลิปวิดีโอสั้นนะครับ ไปแล้วก็ไปขายนะครับหลอกเอาเงินมัดจำครับ ก็ ฝากเตือนภัยนะครับถ้าเห็นรถราคาถูกๆก็อย่าเพิ่ง ด่วนสรุปนะครับต้องโทรถามรายละเอียดดีๆนะครับผม นะฮะ ก็มีคนสนใจเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับคันนี้นะ คันนี้ผม คันนี้ขับมาจากเชียงรายนะครับเจ้าของเขาขับมานะครับ มาส่งที่คอนสารนะครับแล้วก็ ช่องมาวินก็ได้ไปขับมานะครับ พอขับมาได้แล้ว ลูกค้าเขาก็โทรมาหานะครับว่ามีรถ คันไหนบ้างนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับบอกว่ามีรถแอร์นะครับเขาก็เลยส่งรูปให้ดูนะครับเขาก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับตั้งแต่อยู่ขอนแก่นนะครับ โอนเงินมามัดจำแล้วนะครับอันนี้รอเอกสารนะครับรอเอกสารแล้วก็จะจัดส่งนะครับผมเดี๋ยวคอยชมอีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็น ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ซื้อรถไปนะครับคันนี้นะ คันนี้ เรียนอีกเพิ่ง เรียนให้ทราบอีกทีนะครับว่าบางที อาจจะมีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดู คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ คันนี้เป็นรถบัสแอร์นะครับรถบัส แอร์ไฟฟ้าครับ แอร์ก็ทำงานปกตินะครับเป็นเครื่องยนต์มิตซูนะครับ หก ดี สี่สิบ นะครับในหน้าเล่มก็ เขียน สามร้อย ห้าสิบแรงนะครับคันนี้ เป็นถุงลมนะครับเป็นช่วงล่างฮีโน่นะฮะ ทะเบียนก็เป็นฮีโน่หมดนะครับ เดิมๆทีมันเป็นเครื่องฮีโน่นะครับตัวนี้เขาก็มาเปลี่ยนเครื่องมิตซูใส่นะฮะอันนี้ฮะ ระบบ ช่วงล่างก็ข้ามเขาน้ำหนาวมาได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ถือว่าไม่มันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ ในราคานี้นะครับก็ถูกครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกถูกหรือแพงนะครับแต่เห็นหลายๆท่านนะครับบอกว่ามันถูกนะครับ ก็มีคนติดต่อสนใจเยอะนะครับ อันนี้ก็เลย ปิดการขายนะครับเขา คันนี้แค่รอทะเบียนเอกสารเฉยๆนะครับถ้าเอกสารมาก็ คือ จะไปจัดส่งเขาเลยนะครับคันนี้ ยางคู่หน้าเขาเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ ฝากเตือนภัยนะครับ <laughs> ที่ คิด จะเอาคลิปผมไป หรือว่าคลิปใครก็ช่างนะครับรูปภาพใครก็ช่างนะครับต้องระวังนะครับ เพราะว่าสื่อออนไลน์เนี่ยอันตรายครับเห็นของถูกนี่ เห็นเจอมาหลายคนแล้วครับ เห็นเจอมาหลายคนแล้ว นะฮะ ก็ระวังด้วยครับ ก็ศึกษาให้ดีครับนะฮะ ไม่ได้เปิดตอนกลางคืนให้ดูเลย อันนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเผื่อ มีรถเข้ามาใหม่ๆนะครับแบบว่าราคาไม่แรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้รถมัน ราคาตกมากครับ เพราะว่า ขอให้มีคนซื้อนะครับอันนี้ก็ ไม่ใช่ว่ามาคันไหนจะได้ขายเลยนะครับ มันก็มีหลายคันนะครับที่ยังไม่ได้ขายนั่นนู่น ข้างหลังนะครับ เต็มเลยครับ นี่ ก็โอเคครับสภาพนะ แต่ ใครที่กำลังจะคิดว่า จะแคปหน้าจออย่างนี้นะครับไป หลอกกินเงินมัดจำนะครับ ก็อย่าหาทำครับผม เงินทุกวันนี้โอ้โหหายากครับเงินพันเงินร้อย กว่าจะได้มาครับ ลำบากครับ เดินทางก็ ไปยากมายาก ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าคันนี้ เขาซื้อมาห้าแสนนะครับ นี่ฮะสุมิตราทัวร์เนี่ยฮะเขาซื้อมาห้าแสนเจ้าของที่เชียงรายนะครับแล้วมาทำสีแล้วเก็บรายละเอียดเปลี่ยนยางอย่างเงี้ยฮะ ก็ตกไปแสนห้าครับ คันนี้ ตกไปแสนห้ารวมกันก็เป็นหกแสนห้านะฮะ ก็ เจ็บพอสมควรนะครับขาดทุนไปหลายยังไม่ได้วิ่งงานสักงานเลยครับผม ก็หมด เยอะครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งนะครับที่ติดมัดจำนี่ฮะ ผมมาถ่ายตัวนี้นะครับ คันนี้ก็ไปขายไปแสนปลายๆนะครับขายแล้วนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวผมพาเดิน ไปดูครับ คันที่เครื่องหลวมนะครับ เครื่อง เค สิบสาม ซี นะครับ ที่เอามาจากเสลภูมินะครับ คันนี้ก็ ขายแล้วนะครับ ติดมัดจำแล้วครับ อันนี้ก็รอเอกสารนะครับ เพราะว่าเอกสารมันรอไฟแนนซ์นะครับ ไฟแนนซ์จะส่งมาที่กรุงเทพนะครับ แต่ก่อนมันขอส่งด่วนให้ ได้อยู่นะครับ ผมเคยซื้อหลายคันแล้ว เราก็เสียเงินค่าส่งด่วนอยู่ประมาณสามร้อยนะครับ เขาก็ จะส่งด่วนมาให้ แต่เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้ ไม่รู้เป็นไงครับนี่ฮะคันนี้ก็ยังอยู่นะครับเจ็ดเมตร นี่ฮะสวยด้วยครับคันนี้สมศักดิ์ทัวร์ นี่ฮะคันนี้ครับ ยืนทรงดีครับยางเยิงอะไรก็ดี นะฮะ ภายในสวยนะครับคันนี้ อันนี้ก็ ขายแล้วครับ ก็ลอง จอบจอบเอาครับมันก็มีรถ ได้มาถูกก็ขายให้ ถูกครับไม่เอากำไรเยอะนะครับ ก็ นี่ฮะ เข้ามาถูกก็ขายถูกครับตัวนี้เป็นรถพัดลมนะครับ เครื่องกลางครับ ทรงสวยครับ คันนี้ กระจกแตกมั้ง ติดสติ๊กเกอร์ดำไว้นี่ฮะตรงอูระนอนะครับ คันนี้ขับถึงนะครับอันนี้ก็รอ รอเอกสารแล้วก็จะไปส่งนะฮะอันนี้เดี๋ยวนัดหมายกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะไปส่งที่จังหวัดไหนนะครับ เพราะการเดินทางเดี๋ยวนี้โอ้โหลำบากครับ ถ้าไม่ ติดโควิดเนี่ยโอ้โหผม เป็นอาทิตย์นะยังไม่เข้าร้านนะเข้าบ้านเลยอะผมอะ เพราะว่างานอยู่ กรุงเทพเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลย แถวภาคกลางอย่างเงี้ยครับ มีเยอะเลย นะฮะเบรกแห้งหน้าหลังนะครับ แซด เอ็ม ตัวนี้เป็นแหนบครับ นะฮะเป็นรถพัดลม นะฮะ ทรงก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเอกสารครับจัดส่งนะครับ เสลภูมินี่ก็ ลูกค้ายัง เงินไม่พอนะครับ <laughs> ก็เลย ยังไม่เอาแล้วใครจะเอาก็ได้นะครับคันนี้ ทะเบียนขาดอย่างนี้ยังไม่ไปแจ้งจอดเลย มิถุนาสามสิบมิถุนา ขาดแล้วนี่ โอ้เสียตังค์เลยครับเนี่ย เสียตังค์ สี่ห้าพันแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆนี้มั้งครับภาษี นะฮะ ไม่รู้ว่าไปแจ้งจอดยัง ถ้าขาดเกินวันหนึ่งเนี่ยเขาปรับ ตีเป็นปีหนึ่งเลยนะครับต้องต่อทะเบียนก่อนนะครับ นี่ <laughs> เค เอ็ม ห้าง รถมาแต่ หนองคาย เนี่ยสมศักดิ์ทัวร์ครับก็ลอง ติดตามครับติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับเพราะว่ามัน ต้องจอบเอาครับผม นะฮะใครที่นะก็ดูดูครับคลิปไหนที่ น่าสนใจก็ดูนะครับเพราะว่ามันมีรถเข้ามา ทุกวันนะครับเกือบทุกวันล่ะรถอะ แต่ผมไม่ค่อย ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า จะลงวันละ คลิปนะครับแล้วก็ตอน วันเสาร์อาทิตย์นี่ผมจะลง แปดโมงนะฮะกับห้าโมงครับวันละสองคลิปนะครับเสาร์อาทิตย์ นี่ฮะเพราะว่า ถ้ามันลง ลงเยอะๆนี่มันคนมันไม่ดูนะครับ เพราะว่าเขาจะเบื่อนะครับเพราะว่ามันลง ทีๆกันเยอะนะครับเพราะวันหนึ่งผมทำงานเนี่ย น่าจะอยู่ บางวันก็สองถ้าออกข้างนอกเดี๋ยวไม่สองคลิปก็สามคลิปนะครับผมทำคลิปอะ มันเลยไม่ค่อยได้รันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ออกไปผมก็ เสียค่าน้ำมันแล้วต้องให้ทำให้คุ้มนะครับ ต้องหารถเข้ามาให้ได้นะครับ เนี่ยก็ลอง กดติดตามดูครับเพราะว่า บางทีก็โทรมาสอบถามนะครับทางไลน์ทาง เพจนะครับเพจผมไม่ค่อยได้ตอบนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่นะครับเพจ เดี๋ยวให้ถึงแสนซับเดี๋ยวผมจะลงคลิปทางทางเพจด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามนะครับเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอันนี้ปั๊มลมสายพานอันนั้นน้ำยาล้างเครื่องครับ